ห้า vitamin และเกลือแร่ที่ควรเสริมหลังฉีดวัคซีนโควิดมีอะไรบ้าง เสริมและดียังไง วันนี้หมอมีมาบอกครับ สวัสดีครับ หมอพัฒนะครับ นายแพทย์ภัทรวิริยะวณิชกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพประจำ Accolade Life Center ครับ หลายๆท่านหลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะมีอาการข้างเคียง เช่น ไข้ ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามร่างกายได้นะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากร่างกายกำลังสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อตอบสนองต่อวัคซีนที่ฉีดเข้าไปนะครับ ดังนั้น ห้า vitamin ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายมีดังนี้ครับ หนึ่ง vitamin C plus นะครับ ช่วยในการเพิ่มการผลิตของเม็ดเลือดขาวในร่างกาย สอง ครับ vitamin ดี สาม ห้าพัน International Unit ช่วยในการเสริมประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวในการฆ่าเชื้อไวรัส สาม Zinc Plus ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระและลดการเกาะตัวของไวรัส สี่ B Complex vitamin บำรุงสมอง ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ห้า คอมัลติ vitamin บำรุงองค์รวม ช่วยให้ร่างกายไม่เพลียครับ vitamin ทั้ง ห้า ตัวนี้จะช่วยบรรเทาอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนนะครับ และก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น พร้อมต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ครับ